ท่านผู้ชมคะวันนี้ได้โอกาสที่มาบุกบ้านด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่จริงและมีการ decorate ให้เหมาะกับคุณแม่ที่เป็นผู้สูงวัยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าในเนี้ยมีอะไรหลักๆที่รองรับผู้สูงอายุบ้าง
ค่ะก็ที่นี่จริงๆแล้วทำเพื่อรองรับให้คุณแม่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยนะคะคุณแม่เนี่ยบ้านคุณแม่อยู่ที่เอกมัยอยู่เอกมัยนี่หกล้มบ่อย แล้วการหกล้มเนี่ยเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตผู้สูงอายุนะคะ
ทั้งๆที่เป็นบ้านที่คุ้นเคยแต่ก็ยังล้ม
คุ้นเคย ค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณแม่ไปหกล้มที่อตก.จนเลือดออกในสมองก็ถึงวันที่ trigger แล้วบอกว่าไม่ได้และเราจำเป็นต้องย้ายที่นี่เนี่ยเราได้ทำงานร่วมกับอาจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์นะคะนักออกแบบทางด้าน
อ๋อค่ะ
Universal Design ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยงั้นท่านก็มาช่วยวางผังให้ข้างล่างเนี่ยเป็นส่วนอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นช่วงกลางวันเนี่ยคุณแม่ก็จะทำกิจกรรมต่างๆกับพี่เลี้ยงอยู่ที่นี่นะคะจะเห็นว่าการออกแบบเนี่ยจะค่อนข้างมีรันเวย์มีทางเดินที่กว้าง plan ไว้ว่าถ้ากรณีที่คุณแม่ใช้วีลแชร์แล้วเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่นี่เราก็เลยว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากวัตถุประสงค์ให้คุณแม่มาอยู่แล้วเนี่ยขอเป็นแหล่งเรียนรู้ของประเทศไทยด้วยไหมอุปกรณ์อะไรซึ่งเรายังไม่มีโอกาสทดสอบใช้จริงถ้าน่าจะไปแนะนำที่ไหนเนี่ยเราไม่ได้ใช้จริงเราก็พูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำก็เอามาใช้แล้วก็ทดสอบกับคุณแม่เลยอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยค่ะเก้าอี้ที่นั่งเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่าเป็นเก้าอี้ที่นั่งแล้ว
อ่า ค่ะค่ะ
ergonomics ต่อผู้สูงวัยที่สุดเพราะว่ามีราวเท้าที่จะลุกขึ้นนะคะแล้วก็เบาะที่นั่งที่ firm แข็งปรากฏว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านที่มานั่งเนี่ยทำกิจกรรมกัน happy มากบอกว่าโอ้มันนั่งสบายจริงๆดีไซน์ที่ดีคือดีไซน์ที่ไม่
อืม อืมค่ะ
look ว่าเป็นอยู่โรงพยาบาลราวจับหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็จะไปพอติดเข้าไปแล้วกลายเป็นโรงพยาบาลเลยเราก็ไม่อยากอย่างนั้นเรายังอยากให้ได้เป็นบ้านนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ไตรรัตน์จะออกแบบราวจับแฝงไปกับกำแพงเนี่ยค่ะ
อืมอืม อืม แต่เห็นว่ามีบานประตูห้องน้ำ
นำเข้าจากญี่ปุ่น
อืม
มันเป็นลักษณะของบานที่เปิดเข้าสวิงเข้าก็ได้หรือดึงออกก็ได้แล้วมันพับ เพราะฉะนั้นมันความกว้างของบานนี้จะทำให้รถเข็นเข้าออกได้สะดวก
แล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่
แล้วไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีลิฟต์
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเป็น duplex นะคะเป็น2ชั้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้คุณแม่เลี่ยงการขึ้นบันไดขึ้นลงบันไดซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุเราก็ใส่แพลตฟอร์มลิฟต์เข้าไปสำหรับ2ชั้น
และอย่างของห้องคุณแม่เนี่ยนะคะก็ทราบว่าคุณแม่ก็ยังนอนเดี่ยวอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเรามีเครื่องมือหรือมีอุปกรณ์อะไรที่ว่าจะช่วยคุณแม่ได้บ้าง
คือสำหรับผู้สูงอายุนะคะอัตราการตกเตียงเนี่ยสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวเตียงที่ใช้เตียงที่ใช้เนี่ยเราก็ไม่เอาเตียงคนไข้
อืม อืม อืม
อารมณ์มันไม่ได้
อืม
นะคะเราก็พยายามจะเอาเตียงที่เป็นเตียงผู้สูงอายุอันนี้ก็เป็นเตียงญี่ปุ่นอีกเหมือนกัน
อืม
ซึ่งสามารถจะขึ้นลงได้ความสูงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในห้องน้ำนะคะในห้องน้ำทางส่วนที่อาบน้ำเนี่ยก็
อืม ค่ะ
จะเป็นเราก่ออิฐเลย
อืม
นะคะก่อปูนเลยเพื่อให้คุณแม่ได้นั่งอาบน้ำแล้วก็จะปลอดภัย
อืม ได้มีการทดลองเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเราจะมีเรื่องของ positive pressure
ค่ะเป็นผลจากที่ทำงานกับ SCG นะคะอย่างที่เรียนคือ
อืม
SCG เนี่ยเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และพัฒนาไปตลอด
อืม
เขามีเทคโนโลยีที่ไปใช้กับช่วงที่โควิดระบาดเป็นห้อง positive pressure
อืม อืม
ก็นำเทคโนโลยีนั้นนะคะมาติดตั้งในห้องนอนของคุณแม่นั้นให้คุณภาพชีวิตในการอยู่ในห้องนอนเนี่ยได้อากาศที่บริสุทธิ์ที่ดีค่ะ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีอุปกรณ์อย่างที่บอกว่ามีเซ็นเซอร์ของระบบ SCG Do Care แล้วก็มีเครื่องที่จะตรวจความดัน ตรวจ pulse ตรวจออกซิเจน
อืม
ตรวจเบาหวาน โดยทั้งหมดนี่เป็น Internet of Things หรือ IoT อะค่ะ ข้อมูลจะไหล
อืม
ผ่านระบบเข้าไปสู่พยาบาล
อืม
นะคะ มันทำให้พยาบาลซึ่งเขาดูแลโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาสามารถที่จะรู้ถึง well-being
ก็สุดท้ายอยากให้คุณหมอนาฏแนะนำกับทางผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ว่าถ้าจะต้องมีผู้ใหญ่ที่จะต้องดูแลเนี่ยค่ะ ควรจะต้องเริ่มต้นกระบวนการความคิดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ กระบวนการความคิดที่สำคัญเลยคือคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเลยคือ independence คือการพึ่งพาตัวเองได้ ท่านไม่ต้องการเป็นคนที่จะต้องไปพึ่งพาบุคคลอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจัดสภาพแวดล้อมในบ้านดูแลสุขภาพต่างๆของท่าน แล้วท่านจะมีเกียรติ ชีวิตอิสระมีคุณค่าแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็คงจะต้องรบกวนหมอนาฏอีกหลายๆครั้งแหละ เพราะว่ามันยังมีเรื่องราวใน detail อยู่นะคะ แต่วันนี้ขอบคุณมากที่มาเปิดบ้านให้เห็นของจริงที่ได้ทำให้คุณแม่จริงๆเลย
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะพี่หลอดขอบพระคุณค่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ